ไปดีพี่น้องมากินข้าวเช้านำแม่หมอนเด้อ ปิ้งปลาแห้ง เอฟ ซี เพิ่นผากให้นี่แหละเด้อมากินกันเด้อแล้วก็ปิ้ง ใส่กรอกอีสาน สบายดีพี่น้องยามมื้อเช้า กินข้าวเช้านำแม่หมอนน้องขีงเด้อ เอฟ ซี จะหักแพงทางลาวทางไทย ทางต่างประเทศเนาะลูกๆหลานๆหมดทุกคน จะเช้านำกันเด้อ เพื่อนทางเมืองนอกเฮ้ยกินข้าวนำเฮาเด้อเฮ้ย เพื่อนทางประเทศไทยมาเด้อ
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวเช้านำกันเด้อจ้า อืม
มาเด้อซาลี่แม็กกี้คิม เล็ก ถามเอ่ยเด้อเอ้ยเป้าเอ้ยซอน โนด ถามน้าเมเด้อ อัน อันนี้ก็ปลาแห้งอันเอื้อยของเอผากมาให้กินเด้อขอบใจหลายๆเด้อล่ะเด้อคำมาสู้เด้อนางเด้อ เจ้าอยู่ดีมีแห้งสงกรานต์ปีนี้ไปไสมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัยเด้อ สุขกายสุขใจดินให้สนุกเด้อล่ะเด้อครอบครัวให้อยู่ดีมีแห้งเมิดทุกคนเด้อในเฮือนในซาน พุทโธสนะมานธัมโมสนะมานสังโฆสนะมานเด้อล่ะเด้อ แล้วก็ เอฟ ซี ทางอัน ออสเตรเลียก็คือกันเด้อแม่มอนให้พรเมิดทุกคนแล้วก็ น้องอันเอื้อยพี่สาวของอันเออีกคนแล้วก็ ลูกเอพร้อมเด้อให้สมเจ้าอยู่ดีมีแห้งสุขกายสุขใจคือสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นเด้อ ลงทุนหน่อยให้ได้หลายเด้อทำธุรกิจหยังก็ให้รุ่งให้เรื่องขึ้นให้มีคนมาอุดหนุน ส่งเสริม ไปไกลๆทุกๆประเทศเด้อธุรกิจของพวกเจ้า ให้อยู่ดีมีแห้ง สาธุ อันนี้ก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ อัน คันอันเทื่อหน้าหันบอกเบอร์โทรให้แม่แม่สิโปรโมทให้อันเฮ็ดอันปลาอันนี้ขายบ่ เฮ็ดปลาแห้งนี่ขายบ่กับปลาหมึกบ่อันนี้ก็แม่บ่เข้าใจ <laughs> มีเบอร์พร้อมเด้อบอกแม่เด้อแม่สิได้โปรโมทให้แม่กินแล้วรสชาติมันเป็นแบบใดอืม กินแล้วแซ่บพี่น้องไอ้หมอซิมเลยอ่ะมา คุณค่ะก็ แซ่บพี่น้อง ฮ้อน สิแกงก็แซ่บ สิป่นก็ได้ ป่น
คนแห้ง
ป่นแห้งป่นหมกหัวข่าอ่อนปลาแบบนี้ ข้าวสิจีหัวข่าอ่อนปิ้งหัวข่าอ่อนก็มาตำใส่กันหอมหัวแดง กระเทียมหมกให้สุกซะก่อนเนาะ มาตำ แซ่บพกใส่กระปุก เวลาเราเดินทางไปทางไกล เอาใส่กระปุกไปกินนำทาง แซ่บพี่น้อง แกงใส่ผักหวานก็แซ่บปลาแห้ง
เออนะ
แกงใส่ผักหวานใส่ไข่มดแดง กินข้าวน้ำเด้อบ้านนั้นกินข้าวน้ำเด้อ นางน้อย กินข้าว
เลยเลยแซ่บ
ไปทางใดมื้อนี่
ไปส่งร้านไปโรงเรียนก่อน
เออ สิได้เมื่อมื้อนี้บ่
เมื่อมื้อนี้แหละ
อืม
และเฮิงอีกแล้วจึงได้มาบัดนี้บ่มีงานก็บ่ได้มา
สงกรานต์พุ่นแหล้วเนาะ
เออ จักน้อยดำนา
เล่นอีก
ยังบ่มีเวลามา
เฮ็ดหน้าแล้งบ่อยู่บ้าน
กินข้าวกับพันใจ
เออดำนาแล้วพุ่นแหละ จึงได้มา
ป้าเฮ็ดหน้าแล้งอยู่บ่ เฮ็ดหน้าแซงบ่อยู่บ้านฮะ
บ่ข่อยเป็นผู้
เออ กินข้าวพอใจ แดดฮ้อนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ แดดแท้แดดว่า ฮ้อน กินข้าวอยู่โรงเรียนทำจังมาบัดเดียว ขอบมกขอบใจเด้อพี่น้องเด้อถูกแรงเชียร์แรงใจเด้อคอมเมนต์มาแต่ดีๆให้แม่มอนให้กำลังใจแม่มอน แม่มอนกะ พยายามแหละเนาะ บ่ บ่สนนั่นแหละ ขอบมกขอบใจหลายๆสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ที่บอกฮัก แม่คนนี้ มันก็ดีใจ ดีใจจนบ่มีบอนเปรียบเลยพี่น้องเอ้ยได้ยินคำว่าหักเนาะ ได้ยินคำว่าอีตนสงสาร พี่มอนก็ดีใจ คนเฮามันอยู่ที่กำลังใจ สู้มาตลอดตลอด จนฮอดปัจจุบันนี่พี่น้องก็ย้อนพี่ย้อนน้อง ย้อน เอฟ ซี หมดทุกคน ทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศลูกๆหลานๆหมู่เพื่อน น้อง ที่ให้กำลังใจเนาะแต่ละมื้อแต่ละวัน นี่ก็แม่มอนก็ขอบใจหมดทุกสิ่งทุกอย่างคำดีๆคำอวยพร ก็จะสู้กับหลานกับน้องคิง ดีใจหลาย อ่านบางคอมเมนต์ก็ดีใจหลาย นี่ก็สิ ตอนนี้กลางเว้นนี่เฮ็ดบ่ได้ดอก เฮือนครัวนางจ้อย ตอนแลงแดดอ่อนพุ่นแหละถ้าเบิ่นไปเฮ็ด
มาสิบเอ็ดสิบสองโมงนี่มันแดดแห้ง
ฮ้อนพี่น้องเอ้ย แต่ตอนเช้านี่แม่มอนสิไปซื้อ ไม้อัดมาปู แล้วก็ซื้อสังกะสีตอนเช้านี่ มาเฮ็ดให้มันแล้วเพราะว่ามื้อนี้สิได้มุงแล้วสิได้มุงมื้อนี้ มื้อนี้ได้มุงได้ปู ไปส่งเตาคิงแล้วก็ สิไปตลาดเลย มาเฮ็ดให้มันแล้ว บัดยามฝนจักสิดังไฟในไสเนาะสิตั้งเตาใส่น้ำมันสิไหลจากๆมันมีหม้องอยู่ ดินแถวนั้นมันก็สิบวมเบิดเด้ คันยามฝนน่ะ คันฝนตกแห้งนี่สิบวมเบิดแต่ดินแม่มอนก็คือกันบ่แม่มอนเทพื้นเทหยังเนี่ย เขายากรถเขายาก แต่ว่าเทพื้นก็สบายแล้วจงไปทางหลังบ้านไปปลูกหันปลูกนี่พอได้กินนะ
ประเทศไทยเบิดก็บ่มีหยังแหละ
โอเคมันก็ฮ้อน ถ้าแม่มอนได้เงินน่ะแม่มอนก็สิเฮ็ดตัวนี้ออก สิมุง สิมุงมัน นั่งเล่นนั่งหยังนะ ตูบนิดหน่อย <laughs> หลายคนมากัน
แกะ
นั่งกับบ่เบิดแม่นหยังล่ะ นั่งลูก โอ้ยเอิ้นมาบอกก็ได้ <laughs> เฮ็ดมอดเองดอก ยังบ่ทันมอดป่ะจ๊ะ <laughs> ป้ามอดน้ำให้ลูกแน่ป้าก็มอดให้ดอก ใส่เลิศหรือว่าหยังดอกบ่ได้ถือ
ลูกอะไรมาเอาเครื่อง
จะเอาไปให้หยังเออให้งัว ไปเลี้ยงงัว
ดีเนาะ
เลี้ยงงัว เพื่อให้งัวกิน มากินข้าวมาแม่ แรงไปสิป่นปลา มกหัวขาอ่อน ป่น
เฮ็ดเฮ็ดปานใดเด้อแม่เด้อ กินน้ำ
เออแม่บ่เฮ็ดเผ็ดดอก มกหัวขาไปสิป่นมกหอมหัวแดงมกกระเทียม
อ้าวขอหวยขอยังล่ะเฮ็ดไปแล้ว
หนึ่งหน่อคา หนึ่งผักหนึ่งหน่อคาพี่น้องกินกับแซ่บ
ป้าขอแล้วแม่
ปลาคอ มาแล้วค่ะ
ลาโลด
หาคลิปนี้กับแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ส่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อแล้วก็อย่าลืมฝากส่องสาลีตาแว่นแล้วก็ยายสอนพาเพลินเสนอกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ บาย